ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวน้ำทิพย์ภูราศีนะคะ วันนี้จะมาสอนการเพิ่มใบงานนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะมาปุ่มเริ่มนะคะ เริ่มการแก้ไขในหน้านี้นะคะ ค่ะ เลื่อนลงมานะคะ ก็จะเป็น เลือกตรงนี้นะคะ Add นะคะ คลิกค่ะ ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เลือกที่โฟลเดอร์นะคะ แล้วก็คลิกเพิ่มนะคะ ชื่อนะคะ จะเป็นใบงานค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาคลิกเพิ่มไฟล์งานตรงนี้นะคะ ก็เลือกไฟล์นะคะ นี่นะคะ ก็คลิก Open นะคะ ก็ไปอัปโหลดค่ะ มาแล้วนะคะ ก็เลือกเลยค่ะ Save นะคะ Save and Return นะคะ ได้มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ใบงานนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ